ฮัลโหลโบ๊ทมาหาเราเลยสิ
มีอะไรเหรอ
มันมีอะไรจะบอกเธออะ
อะไรอ่ะ
เจอกันที่มองเก่าอะ
ได้ เดี๋ยวเรารีบไป ปิ่นมีอะไรเหรอ
เราเลิกกันเถอะ
เพราะว่าเราไบค์กันไปใช่ไหมล่ะ
ใช่เราไม่ชอบผู้ชายทรงแบด
เพราะเรามาทรงอย่างแบดใช่ไหม ก็เลยต้องแซดอย่างบ่อย
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนคนนี้ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทพ่อหนุ่ม bad boy bad boy ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอย เหน่อยให้เธอให้เธอให้เธอเคว
หนึ่งสองสาม
ใช่ดิ เพราะว่าเรามันเพราะเรามันแบดเกินไปเราเราเกินแซด
ยืนยืนหน่อยวิ่งเดวิ่งเดวิ่งเดเฮ กล้ากล้าหน่อยว่าเธอว่าเธอว่าเธอเซ เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจัง ก็คนนี้นะตรง